เป็นคนดูแลร่วมกับคุณน้องที่ที่รับงานมาจากสถานทูตเช็คดูให้ดีๆนะเบอร์นะศูนย์สองศูนย์สี่หนึ่งสามหนึ่งศูนย์สองแปดเก้าโอเค
คนข้างเลยอ้าวแล้วแล้วแล้ววันที่เก้านี้พี่จะไปซ้อมรำซ้อมรำกลองยาวเหรอ
เด็กก็จะสอนดนตรี
ดนตรี
เด็กเด็กสอนดนตรีไม่รู้ไม่รู้ว่าคณะคณะฟ้อนลำจะไปร่วมหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอเค
แต่ที่นี่ว่าวันที่แปดเขาจะมีงานใช่ไหมล่ะ
จ้า
ทีนี้ว่าไม่ทราบว่าเด็กกองยาวเขาจะไปร่วมหรือเปล่า ก็ไม่รู้ไม่วันนี้จะไปคุยกับครูอิ๋วอยู่
โอเค
วันวันนี้จะไปคุยเมื่อวาน
คุยอยู่แล้วก็ลงในนี้เลย
เมื่อวานนี้สี่สงกรานต์มีสี่อย่างแล้ววันที่ยี่สิบสาม
อ๋อมีแค่นี้บ่
เออเนี่ย
อ๋อก็มีแค่นี้ก็
เอาก็ปล่อยให้จองอยู่แล้วนั่น
ฮะ
เหลือแป้งอยู่ประมาณเจ็ดแปดหน่วยนี่ล่ะ
หมาน้อยเอาเอาปลาต้อง
อันเนี้ย มีแค่เนี้ยโอ้ยตาย
ที่วันที่สิบเก้าเหรอ
อยู่ไหนแล้วน่ะ
น้อยไป
มันก็บอกว่าใส่มีแค่นี้
ไม่ไม่ไม่ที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 ่
บ่
ก็พอดีก็แป้งเจ้าแป้งยังเหลือประมาณ
เออ เออ
อ่าหกหน่วยเจ็ดหน่วยนี่ล่ะ
จองจอง
ปั่นไว้แล้ว
อยู่ในนี้เดี๋ยว
ใส่หมด
แต่ต้องต้องต้องเช็คอะวันที่สิบเก้าก็มีสงกรานต์อีกที่
นั่นหมดเลยนะ
หมดหมดอยู่แล้ว
เลยนั่นไปหนังสือพิมพ์เดี๋ยวนี้ก็เขาจัด
แน่แน่ใจนะจะไปเยี่ยงกันอีก
เขาให้จองบูธเลยจองเลย
เอาสองใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะมี。